มีคำถามอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ มาลุยค่ะ ตอบให้ค่ะ
ค่ะพี่ Patty ไม่ผ่านวีซ่าอเมริกามาต้องรอกี่เดือนคะ
โอ้ยไม่ผ่านวีซ่าอเมริกาไม่ได้หมายความว่าจะต้องรอ สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับคำถามสุดท้ายค่ะ ว่าคุณเจออะไรแล้วโดนกงสุลเอาพาสปอร์ตคืน ข้อแรกเลยถ้ากงสุลบอกว่า โอ้ยเที่ยวน้อยจังเลยไปเที่ยวมาใหม่ อันนี้ท่านเมตตาและกรุณามากเลยนะ แสดงว่าท่านดูจาก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ แล้ว คุณดูท่องเที่ยวน้อยเกินไป หรืออาจจะไม่ตรงว่า เอ๊ะ จะน่าเชื่อถือว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วจะไปเที่ยวอเมริกาแล้วจะกลับประเทศไทยหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะโดนส่งท้ายเรื่องการงาน เรื่องการเงิน โดยเฉพาะคนที่โดนตรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น bank statement หรือหนังสือรับรองยอดแล้วก็เอาพาสปอร์ตคืนก็แสดงว่าตัวเงินเนี่ยมีปัญหาละ ดังนั้นแล้วดูที่คำถามสุดท้ายก่อน แล้วมาพิจารณาว่าเราจะสู้แบบไหน เพราะอเมริกาไม่ได้มีกำหนด time ตายตัว ว่าเอ้ยต้องรอ สาม เดือน หก เดือนแล้วค่อยมาขอใหม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในรอบต่อไป ดังนั้นแล้วคนที่จะอุทธรณ์หรือขอวีซ่าอเมริการอบต่อไป จะต้องมีอะไรแตกต่างจากคราวที่โดนปฏิเสธวีซ่าค่ะ
เออแล้วทำไมเพื่อนหนูถึงผ่านวีซ่าคะไม่เห็นเขาไปไหนเลยพาสปอร์ตก็ล้น
โอ้ อันนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากเวอร์ พูดหลายรอบมาก อเมริกาบางครั้งมากับดวง ถ้ากล้าสู้วัดดวง เพราะจริงๆแล้ว ถ้าไม่เคยไปไหนเลย หรือบางคนนะ ชอบถามพี่ Patty ว่า ก็หนูไปแค่เกาหลีแล้วทำไมผ่าน ต้องใช้คำนี้ค่ะ เราอาจจะหน้าที่การงานดี หรือเวลาที่เขียน ดี เอส แล้วเขาดูการอธิบายงาน เราอาจจะมีภาระผูกพันทางครอบครัว ไม่โสด แต่งงาน มีลูก หรือเราเนี่ยเขียน ดี เอส ว่าเรามี period of employment ที่ดีมากว่าเราไม่ได้ทำงานเดียวนะจ๊ะ เราอะทำงานมาหลายงานมาก แล้วก็รายได้เราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เกินมาตรฐาน เพราะฉะนั้นแล้วกงสุลอาจจะตัดสินเราจากหน้าที่การงานที่มั่นคงมากกว่าการไปเที่ยว แต่อย่างไรก็ตามไม่แนะนำสำหรับคนพาสปอร์ตโล้นแล้วหน้าที่การงานยังหมิ่นเหม่แล้วจะมาอ้างว่าเอ้าก็ยังเพื่อนผ่านเลยทำไมเราไม่ผ่านอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องดูด้วยว่าตัวเองนั้นมีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยตรงไหนค่ะ